สวัสดีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ที่รักทุกคนนะคะ วันนี้ครูจะมาอ่านทำนองสรภัญญะจากเรื่องบทนมัสการมาตาปิตุคุณและบทนมัสการอาจาริยคุณค่ะ เป็นทำนองสรภัญญะค่ะ บทนมัสการมาตาปิตุคุณ ข้าขอนบชนกคุณ ชนะนี้เป็นข้าวมูล ผู้กอบนุกูลพูน พดุงจวบเจริญวัย ฟูมฟัก ทนุถนอม บ่บำราดนิราไกล แสนยากเท่าไรไร บ่คิดยากลำบากกาย ตรากทนระคนทุกข์ ถนอมเลี้ยงหรือรู้วาย ปกป้อง ซึ่งอันตราย จนได้รอดเป็นกายา เปรียบหนัก ชนกคุณ ชนะนี้คือผู้ผา ใหญ่พื้นพสุนธรา ก็บ่เทียบบ่เทียมทัน เหลือที่จะแทนทศ จะสนองคุณานัน แท้บูชในอัน อุดมเลิศประเสริฐคุณ ค่ะ ต่อไปเป็นบทนมัสการอาจาริยคุณค่ะ อาหนึ่งข้า คำนับน้อม ต่อพระครูผู้การุณ โอบเอื้อและเจือจุน อนุสารทุกสิ่งสรร ยังบ่ทราบก็ได้ทราบ ทั้งบุญบาปทุกสิ่งอัน ชี้แจงและแบ่งปัน ขยายอาจให้ชัดเจน จิตมากด้วยเมตตา และกรุณาบ่เอียงเอ็น เหมือนท่านมาแกล้งเกณฑ์ ให้ฉลาดและแหลมคม ขจัดเขลาบรรเทาโมหจิตมืดที่งุนงม กังขาณอารมณ์ ก็สว่างกระจ่างใจ คุณส่วนนี้ควรนับ ถือว่าเลิศณแดนไตร ควรนึกและตรึกใน จิตน้อมนิยมชม